สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ ทุกคนขอโทษขอไปใจนึกว่าบ่เหลือนะคะ ทุกคนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ FC ค่ะวันเสาร์ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะ ถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ ทุกคนคะเลขเด่นประจำวัน FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ 21 ก่อนนะคะ FC ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนวันที่ 21 นะคะ ทุกคนเอิ้นควรให้เจ้าของก็พี่น้องจับเลขเขา จับเลขหลุดมา 2 วันติดนะคะ ทุกคนคะจะให้เด่น 5 ได้ 4 แต่ว่าบ่เข้าคู่ตัวเด่นนะพี่น้องมา 3 6 1 3 4 เด่นมา 4 เข้าคู่ 4 3 3 4 มาตัวกลับมาเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน 6 1 1 6 FC บางท่านก็น่าจะได้ 61 ด้วยได้ 43 ด้วย หวานบนหวานล่างนะคะ ทุกคนค่ะบางคนก็จะไม่ได้ 61 เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮามักบ่คือกัน ดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะทุกคนดวงเรามีขึ้นมีลงนะคะ เวลาขึ้นก็อย่าหลง เวลาลงก็อย่าท้อเหมือนที่เพิ่นบอกนั่นล่ะพี่น้องคะดวงเฮามันมีขึ้นมีลงเนาะจ้าทุกคน วันที่ 22 นะคะ FC ขาจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจมาได้อยู่ที่ 9 และ 8 สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่าง ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ FC ขามักก็ตามบ่มักให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ FC ขามาดูกันค่ะทุกคน 9 นะคะ 9339 วันนี้จับเลขไม่เต็มสปริงเท่าไหร่นะคะทุกคน จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้อง 9339 9449 9669 9779 8 ค่ะ 8998 8338 8448 86 68นะคะทุกคน เอาพี่น้องมักบ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดมินก็รู้สึกว่าจับคู่หนึ่งก็เสียดายคู่หนึ่งพี่น้องค่ะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 8998 นะคะ ทุกคนค่ะ คู่ที่ชอบนะคะ ทุกคนวันนี้จับเลขนี่โอ้เสียดาย2กับ7นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน คู่ที่มักมื้อนี้นะคะ พี่น้องค่ะ 8448 พี่น้องมักก็ค่อยตามบ่มักผ่านนะคะ ทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่7กับ2เบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 นะคะ FC ค่ะเลข 7 กับเลข 2 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ทุกคนมาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นวันนี้อยู่ที่ 9 และ 8 เด่นประจำวันอยู่ที่ 7 และ 2 เป็น 9779 9229 9779 จับให้นะคะ ทุกคน 9229 บริจับให้พี่น้องกันจังหวะจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งคือจังหวะพี่น้อง ทีนี้ 8 นะคะ ทุกคนไม่จับให้เลยก็คือ 8778 8228 พี่น้องคะเสียดาย 83 กับ 86 พี่น้อง <laughs> ก็ยังว่าพี่น้องมักคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องคะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมักก็ค่อยตามนำแอดมินบ่มักก็ผ่านพี่น้อง ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ